อะไรเนี่ย25 ปี 22มันคืออะไรกันล่ะครับเนี่ย วันเกิดหรือ โอ้กินแล้วเว้ย ไปเร็วเม็ด นี่กินดิครับรออะไรล่ะ โอเคไปครับ ไปครับโคน นำโคนนำ โคนนำโคนดันแล้ว ดันขึ้นไป ไปครับ นั่นแน่ กินสองอ่ะเราอ่ะเราจะกินสองอ่ะ กินสองเว้ยอ่ะ ตามใจพี่เลยครับอยากกินกินไปเลย โดดครับ เราก็จะกินสองบ้างเหมือนกัน เขาโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเอาอีกตัวบังก่อนเอาอีกตัวบัง อีกตัวบังนิดหนึ่งนะครับ น่าโอเคโอเคเค มาแล้วครับ เอามาตัวนี้ครับรอให้เขาทิ่มลงมาครับผม เดี๋ยวไม่ทิ่มเว้ยเฮ้ย ไม่ยอมทิ่มกินชึบกินชึบอ๋อมันยังมีไม้อยู่ ยังมีไม้อยู่สินนะ ดันเบียนไปครับ เอามาลงมางั้นก็พลาดหรือเปล่าครับพี่พลาดหรือเปล่าแดกแม่งเลยนี่เนี่ย กินเรือครับกินเรือ <laughs> เปรี้ยวครับลีลาเปรี้ยว ก็ยังทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหม กินชึบกินชึบ กระตุ้นนิดนึงครับกระตุ้นนิดนึง กระตุ้นนิดนึงครับ เพราะว่าเรือเขาเรือลำบนเขาไม่มีตัวผูกท่านผู้ชม นี่ก็ยังกินไม่ได้อยู่ดีนะครับ อ่ะมา2ตัวเบิ้ลเลยเลยกัน ตึงๆเหลือกระจายแน่นอน เขาต้องทิ่มเบี้ยลงมานะครับ <laughs> ตามที่คิดไว้เลย ด่านนะผม ด่าน ก่อกวนไปเรื่อยๆด่านฉันจะกินสักอย่างอ่ะ จะมันจะเสร็จของมันเองนะครับท่านผู้ชม เรือลำบนเขาไม่มีตัวผูก ถอนโคนนะครับ ถอนโคน กินเลยดีไหม อ่ะปลาเปรี้ยว ไล่มาครับ เขาน่าจะกินตัดนะผมเดา กินตัดปะครับกินตัดปะครับ กินตัดจริงๆด้วย กินครับ นั่นแน่ ต่อไปเลยท่านผู้ชม ต่อม้าไปเลยม้าเขาเหลือตัวเดียวแล้ว <laughs> กินเข้าไปครับ เชื่อม ทำไรดานครับ กินครับผม กินครับผม 1 2 3 4 5 6 7ดานครับ นั่นแน่ อ่ะกินเบี้ยนิดนึง ดันตะตะตะ จะ อ่ะเม็ดไปครับ แทงเข้าไปครับผม กินเข้าไป ไปครับ ชักลงมาชักลงมา ชักลงมาหน้าขูนหน้าขูนให้ตกใจเล่น หนีเปล่าหนีเปล่า เอาไงครับคุณไม่หนีแล้วครับ กำลังคิดกำลังคิด แดงแยงเข้าไปครับ เดี๋ยวกินลุกก่อนนะครับใจเย็น เรากินลุกก่อนนะครับ เอา อ่ะกินกันไปครับ โดนแล้วบ้างน้องจ๋า ผมว่าเขาโดนคนฟรีแล้วว่ะท่านผู้ชม โดนโคนฟรีแล้วว่ะโดนอย่างนี้ครับลุกเข้าไป โดนอย่างนี้ครับอ๋อแม่งไม่โดนเว้ย อ๋อ อ่ะตัวนี้หน่อยก็ได้อ่ะแย่นิดนึง ยังไงก็ต้องโดนนะจ๊ะพี่จะกินฟรีอะครับ มาแย่โคนตัวนี้ กินเว้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งเอาว่ะกินเข้าไปครับ กินเรือกินเรือกินเรือ นั่นแน่ หนุมานถวายแหวนตายปะวะยังไม่ตายเว้ย อ่ะลองดู หนุมานถวายแหวน ลองถวายแหวนก่อน ตายไหมเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อน เสียมาแต่ว่า อ่ะกินก่อนครับ เดี๋ยวผมว่าเขาจะเสียเรือด้วยแหละ เฮ้ยเอาว่ะ ลุกเข้าไปครับ แทงเข้าไป นั่นแน่ เอาบางแม่งเลยดีกว่ามาบางครับบาง บางเข้าไป เจ้าโดนแน่ บางครับผมเป็นอบังแล้ว เดี๋ยวเตรียมลุกชึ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 กกระจาย <laughs> นั่นแน่ อะลุกหนึ่งทีดิไปไหนวะ ของครับพี่ไปไหน ตีไปตานั้นเว้ย ตันตันตัน อ่ะอีกสักหนึ่งทีนะปะ จัดเลยครับผม ทีเดียวตุยแล้วครับ ตัวนี้พี่เขาจะแก้ไงเขาจะลุกผมรัวๆไหม ลุกรัวๆแล้วก็ปิ้นได้ <laughs> นั่นแน่แล้วทำไมไปลุกตัวนั้นล่ะครับ ลุกเข้าไปครับ โอเค